วันนี้นะคะวิกอีกอันหนึ่งที่สั่งมานะคะ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่เลย นี่เลย นี่เลยจ้ะ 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 เดี๋ยวมาลองใส่กันดูว่าเป็นยังไง ใส่กลางนะทุกคน นี่จ้ะ นี่คืออีกทรงนึง นี่จ้ะ นี่คืออีกทรงนึง คืออีกทรงนึงที่สั่งมา นี่จ้ะ นี่จ้ะ แบบเป็นแบบสไลด์สไลด์หน่อย นี่จ้ะ เป็นแบบ สไลด์สไลด์หน่อย นี่ ความคิดเห็นว่ายังไงทุกคน ว่าควรจะอันไหนดี ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ควรจะอันไหนดี ควรจะอันไหนดี ระหว่างอันที่แล้วแดงชิลลี่ทั้งหัวกับอันนี้ แดงดำดำแดง เข้าคอนเซ็ปต์แต่คืนนี้ก็สวยอยู่นะทรงมันอะ ข้างในก็คือเป็นแบบแดงอะ นี่ ไง คอมเมนต์มาหน่อยละกันทุกคนว่าคิดว่าอันนี้ที่เพิ่งสั่งมากับอีกอันนึงที่รีวิวไปก่อนหน้านั้นอันไหนดีกว่ากัน